สวัสดีครับผมเฉลิมชนนะครับ ผมเป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่ไทย แล้วก็ที่ออสเตรเลียนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่านะครับวิธีที่ผมนะครับ ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ยังไงนะครับ ที่ เวลาตอนซื้อก็มีกำไรเลย ขายก็ได้กำไรเลยนะครับ แล้วก็ไม่ติดมือนะครับ คือ เดี๋ยวผมจะมาเล่าประสบการณ์ตรงเลยนะครับ ทั้งที่ไทยแล้วก็ที่ออสเตรเลียนะครับ คือเริ่มทรัพย์แรกก่อนแล้วกันนะครับ คือผมอะ ซื้อที่ออสเตรเลียนะครับซื้อที่เมลเบิร์นนะครับ หลังแรกผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยได้มาที่ในแบบทำเลห่างไกลนิดนึง ก็คือหลังแรกก็นี่นะครับ เป็นที่ แพคเนมนะครับ ก็ลองไป search ดูได้นะครับ บ้านเลขที่ number 5 Conrad Court Pakenham นะครับ นั่นนะครับ คือ ใช่แหละมันใกล้โรงเรียนนะครับ แต่เผอิญว่ามันห่างจากแหล่ง shopping center ประมาณสัก10นาทีอ่ะขับรถไปอ่ะนะครับ คือ มันถามว่ามันก็ไม่ไกลนะครับ แต่มันก็เสียเวลานะครับ ก็คืออ่ะขับรถไป10นาทีกว่าช้อปปิ้งเสร็จชั่วโมงหนึ่งนะครับ ขับกลับอีก10นาทีมันก็หมดเวลา มันก็ แถมถ้ารถติดนะ ถ้าบางครั้งถ้ารถติดนะ ก็ ยิ่งเสียเวลาเข้าไปใหญ่นะครับ นั่นแหละครับ อันนึงคือทรัพย์แรกนะครับ ก็คือผมอะ ซื้อแล้วแบบมันเหมือนจะติดมือนะ มันเหมือนกับมันก็ไม่ติดมือแต่ปล่อยเช่ายากนะครับ เพราะว่าคนเขาก็ไม่ค่อยชอบอยู่เนาะมันไกลๆไปหน่อย นะครับ แต่ณตอนนั้นนะครับถึงตอนนี้นะครับ ตอนนั้นนะครับ ผมซื้อมาราคาแค่นะครับ170,000นะครับ ตอนนี้นะครับ ราคานะครับขึ้นไป700,000เหรียญแล้วนะครับ ต่อมานะครับ หลังที่สองนะครับ หลังที่สองที่ผมซื้อนะครับ ก็อยู่ในเมลเบิร์นเหมือนกันครับ คือ ที่ในเมลเบิร์นเนี่ย หลังที่สองเนี่ย คือผมก็ไม่มีความรู้เหมือนกันนะ แต่เผอิญว่ามันเหมือนกับว่าเป็นความโชคดีอะ ที่เราซื้อได้หลัง คือหลัง shopping center เลยอะก็คือใน shopping center นั้นอะก็คือมัน ถามว่ามันก็ไม่ใช่ shopping center ใหญ่นะ มันจะเป็นคล้ายๆแบบ แหล่งคล้ายๆเป็นแหล่งตลาดอะอะไรประมาณนี้มันก็จะมี Woolies นะครับ มันก็จะมี Aldi นะครับ มันก็จะมี McDonald Hungry Jack นะครับ KFC เงี้ยก็คือบ้านผมอยู่ติดเลยข้างหลังเลยอะ เราเดินออกมาแล้วถีบจักรยานออกมาได้สบายๆเลยนะครับ หลังนี้นะครับไม่ติดมือเลยครับ หลังนี้ไม่ติดมือนะครับ แต่เผอิญว่าหลังที่สองอ่ะผมก็ซื้อมาในราคาที่ราคาอาจจะมากกว่าตลาดเพราะหลังนั้นอ่ะผมไม่มีความรู้ว่าคือผมชอบมาก คือผมไม่ต่อเลยสักบาท คือผมไม่ได้ต่อเลยสักเหรียญนะครับ นี่นะครับหลังนี้นะครับ คือบ้านเลขที่3นะครับ 3 Pyrenees Court Beaconsfield นะครับ อยู่ใน Beaconsfield นะครับ คือตอนนั้นอ่ะผมซื้อมาประมาณราคาประมาณ 340,000นะครับ ตอนนี้นะครับมันขึ้นไปล้านกว่าเหรียญแล้วนะครับนี่ฮะล้านละ1ล้านกว่าเหรียญแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับคือมาดูหลังที่3แล้วกันนะครับ หลังที่3นะครับ หลังที่3นะครับ ผมก็ซื้อในเมลเบิร์นเหมือนกันนะครับ แต่อยู่เขาเรียกอะไรนะ เป็นเมืองรองเนาะก็คือไม่ได้คือออกมาไกลหน่อยนะครับ ออกมาไกลหน่อยนะครับ คือหลังนี้นะครับผมอะเริ่มมีความรู้แล้วนะครับ เริ่มมีความรู้แล้วนะครับ คือผมอะต่อราคาได้นะครับ ตอนนั้นน่าจะต่อราคาได้ประมาณแค่20,000เหรียญนะครับ แต่ราคาตลาดมันก็คือผมได้ซื้อมาราคาต่ำกว่าราคาตลาด20,000เหรียญนะครับ คือหลังเนี้ยคือผมชอบนะ ชอบมากเลย คือมันอยู่เหมือนกับติด Aldi เลยแล้วก็ติดเดินไปห้างได้เลยนะครับ เดินไปห้างได้เลยนะครับเดินไปห้างได้เลย เพราะว่าคือหลังนี้มันเป็น unit นะครับ แต่เป็น unit เหมือนบ้านเดี่ยวนะครับ แล้วมันก็ใกล้กับ Aldi ติด Aldi ผมสามารถเดินไปประมาณ2นาทีก็ถึง Aldi แล้วนะ ความรู้สึกมันแบบมันฟินมากอะคือแบบเดินไปนู่นมานี่ไปไหนมันก็ได้สะดวกนะครับ แล้วหลังนี้นะครับ มันไม่ติดมือเลย เพราะว่าคือโซนแถวนั้นน่ะลงไม่ว่าจะขายบ้านอะไรยังไงนะครับ แป๊บเดียวไปแป๊บเดียวไปแป๊บเดียวไปนะครับ เพราะว่าโซนเนี้ยผมเริ่มมีความรู้เลยนะว่า ผมจะต้องซื้อบ้านในที่ทำเลโตไวนะครับกำไรทันทีนะครับ แล้วก็ค่าเช่าผ่านนะครับ หรือว่ามีคนเช่าผ่อนให้อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้คือคอนเซ็ปต์ผมนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากให้ผมจับมือทำนะครับ หรืออยากให้ผมเป็น mentor นะครับ ให้ได้มี property หลายหลัง แล้วก็นะครับ แล้วก็บั้นปลายชีวิตก็สุขสบายนะครับ ก็ทักหาผมได้เลยนะครับ ผมจับมือคุณทำเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย ต่อมานะครับ หลังที่4นะครับ นี่เลยหลังที่4นะครับ หลังที่4นะครับ ผมซื้อที่ควีนสแลนด์นะครับ หลังที่ควีนสแลนด์เนี่ยโอ้โห คือ ใช่แหละ ผมอาจจะช่วงแรกๆผมอาจจะเจอปัญหาเรื่อง maintenance เล็กน้อยๆนะครับ แต่เผอิญว่าผมมีความรู้เต็มที่เลยนะครับ ผมมีความรู้เต็มที่ว่าผมจะต้องซื้อในทำเลโตไวกำไรทันทีและมีคนเช่าผ่อนให้หรือว่าทำค่าเช่าผ่านนั่นเองนะครับ คือหลังนี้นะครับ ผมได้กำไรทันทีเลยนะครับ เท่าไหร่880,000เหรียญ800,000เวอร์กันไป80,000เหรียญนะครับหลังนี้กำไรทันที80,000เหรียญนะครับ เพราะว่า ผมคิดว่าแบบนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าของอ่ะเขาน่าจะแบบรำคาญคนเช่าอ่ะ เดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นคือเสียนู่นนี่นั่นเสีย ซึ่งผมก็ได้รับประสบการณ์ส่วนตัวหลังนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือหลังนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ไปดูเองเนาะผมก็ให้ agent ที่ขายบ้านฮะให้ผมอะดูให้ผม มันก็ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ ถ้าผมแนะนำนะครับ คุณควรจะหา property manager นะครับ ไปดูบ้านให้คุณนะครับ property manager นะมันเป็น benefit ของเขาเนาะ คือเวลาเขาปล่อยเช่าบ้านหรืออะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากจะให้ บ้านเสียบ้านพังเขาจะได้ คือไม่ต้องรำคาญกับพวก คนเช่าอะไรเงี้ยนะครับ มา complain อะไรเงี้ยนะครับ คือหลังนี้นะครับก็คือ ใกล้ใกล้ห้างมากใกล้โรงเรียนคือใกล้ทุกอย่างนะครับ แล้วโอ้โห หลังนี้นะครับ ผมถือมาในราคาแค่ประมาณคือในระยะเวลาแค่2 ปีนะครับ2 ปีนะครับ จากตอนนั้นนะครับ ผมซื้อมาประมาณ26นะครับ ตอนนี้นะครับ ขึ้นไป45แล้วครับ แค่2 ปีนะครับ นี่ครับหลังนี้ครับ ต่อมานะครับ หลังที่อะไรเสียงที่ห้าเหรอ เออใช่หลังที่ห้า ต่อไปหลังที่ห้านะครับ นี่นะครับ หลังที่ห้าคือที่นะครับแอดเลดนะครับ หรือว่า South Australia นะครับ คือแบบนี้ครับ หลังนี้นะครับ ผมก็ซื้อได้ในนะครับทำเลโตไวกำไรทันทีและมีคนเช่าผ่านนะครับ ค่าเช่าผ่านนะครับ คือค่าเช่าอ่ะแรกๆอ่ะ มันก็ยังไม่ cover หรอกคุณต้องเข้าใจแบบนี้ มันจะล้อตามเขาเรียกว่าอะไรนะ ดอกเบี้ยเนาะ แค่ คือ trick ของผมนะครับ แค่คุณสามารถ ให้คนเช่าอ่ะจ่ายดอกเบี้ยให้คุณได้ ผมก็happy แล้วครับทำไมต้องจ่ายดอกเบี้ย เพราะว่า คือดอกเบี้ยเนี่ยมันเหมือนว่ามันเป็น โอเค เขาเรียกว่า หนี้สินกับทรัพย์สินมันต่างกันแบบนี้ครับหนี้สินก็คือนะครับ เราต้องจ่ายดอกเบี้ยเองนะครับ ทรัพย์สินก็คือมีคนจ่ายดอกเบี้ยให้เรา ที่เหลือเราจะโปะเงินต้นคือเงินต้นอ่ะ มันจะเข้าไปในบ้านของเรา มันอยู่ในบ้านเรานั่นแหละนี่นะครับ อันนี้คือ trick ของผมนะครับ คือหลังนี้นะครับก็คือผมก็ได้ทำการ research อย่างนี้นะครับ คือหลังนี้ก็ผ่านนะครับได้5ดาวนะครับ ต่อมานะครับ หลังล่าสุดนะครับนี่ครับหลังล่าสุดนะครับ หลังล่าสุดได้กำไรทันทีเลยครับ ก็คือทำเลโตไวกำไรทันที แล้วก็ค่าเช่าผ่านนะครับ หลังนี้นะครับผมได้มาคือแบบได้กำไรทันทีเลย50,000เหรียญนะครับ ใช่ผมก็ไม่สนใจหรอกนะครับว่าไอ้มันจะเป็น unit มันจะเป็นบ้านเดี่ยวมันจะอะไร ก็คือถ้าคุณได้กำไรทันทีนั่นหมายความว่าคุณสามารถดึง equity ออกมา เอามาเป็นดาว สามารถดาวน์บ้านหลังต่อไปได้เลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจหรือว่าใครอยากให้ผมจับมือทำได้เลยนะครับ ผมจะจับมือคุณทำให้แบบปังๆเลยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เล่าให้ฟังที่เมืองไทยเนาะก็ที่ดอนเมืองอ่ะมันก็ผ่านอยู่แล้วนะครับ ที่ดอนเมืองนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ